ด่วนลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำชุดใหม่2ฝั่งไทย ดึงมรสุมแรงฝนชุดใหม่ 8-14 มิถุนายนนี้ฝนแรงระวังน้ำสะสมพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวัดตะภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพร หงษ์พลาชัยทาง Facebook เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับได้เลขเด็ดก็อย่าลืมบอกแอดมินด้วยนะครับเราจะได้รวยไปด้วยกันนะครับ นอกจากหวยในวันนี้แล้วเราจะต้องมาลุ้นในด้านของฝนนะครับที่จะมีเข้ามาบางพื้นที่แต่ในภาพรวมในช่วงนี้ยังไม่น่าห่วงนะครับเพราะปริมาณและการกระจายตัวของฝน จะลดลงบ้างนะครับในช่วงนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลงบ้างนะครับ มรสุมอ่อนลงในด้านของฝนที่พัดเข้ามาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะอ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับดังนั้นฝนที่เข้ามา จึงตกได้แค่ในบางพื้นที่ ก็โดยส่วนใหญ่ฝั่งตะวันตกก็จะเป็นตามแนว อาณาเขตที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับและเป็นฝั่งทางตอนบนบริเวณภาคเหนือนะครับเพราะเนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ และฝั่งบนๆของภาคอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็จะมีตกบางพื้นที่ อีสานจะเน้นทางตอนล่างๆหน่อยนะครับก็มีเข้ามารวมถึงทางตอนบนและฝั่งตะวันออกแม้ว่ามรสุมจะอ่อนกำลังลงบ้างแต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอยู่ในบางพื้นที่ในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังฝนที่ตกหนักรวมถึงฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มถึงแม้ว่าพื้นที่ตกจะไม่มากนะครับ แต่ว่าฝนที่ได้ตกไว้ก่อนหน้านี้ก็มีหลายพื้นที่อยู่นะครับดังนั้นก็ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลงจากกำลังแรง เป็นกำลังปานกลางในขณะนี้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันรวมถึงประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้คลื่นลมทะเลมีกำลังสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ของฝนประเทศไทยทางตอนบนจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้จะอยู่ที่ประมาณ 20% ของพื้นที่นะครับในวันนี้ ในช่วงนี้ยังไม่น่าห่วงนะครับ 1 มิถุนายนจนถึง 7 มิถุนายนปริมาณและการกระจายตัวของฝนโดยภาพรวมลดลงบ้างนะคะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในบางจุดบางพื้นที่ หลังจากนั้น 8-14 มิถุนายนปริมาณและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับและลุ้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่คาดว่าจะก่อตัวและเคลื่อนตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัว บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย หรือฝั่งอันดามันนะครับ บริเวณอ่าวเบงกอลก็เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหย่อมนั้นดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าไทยทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทย รวมถึงมีหย่อมเล็กๆที่อยู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง เคลื่อนตัวเข้าบริเวณพื้นที่อ่าวตังเกีย ทั้งสองหย่อมนี้ก็ได้สลายตัวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และในช่วงนี้ฝนลดลง มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาบ้างแต่ไม่แรงนะครับ อ่อนกำลังลงเป็นกำลังปานกลาง ชุดต่อไป 7 ถึง 14 มิถุนายนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ 925 เฮกโตปาสคาล สูงจากพื้นดิน 750 เมตรนะครับ เราจะมาดูในด้านของโมเดล ในด้านของระบบลมกันนะครับ ในช่วงที่มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่คาดว่าจะก่อตัวทั้งสองฝั่งของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งโมเดล ECMWF ยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของโมเดล GFS กันนะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจน ส่วนโมเดล ECMWF มีขึ้นโชว์บ้างนะครับ แต่ไม่ชัดเจนเหมือนกับโมเดล GFS คาดการจะก่อตัวนะครับทั้งสองฝั่ง ของบริเวณพื้นที่ทะเลนะครับ ทั้งทะเลฝั่งอันดามัน และบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้นะครับ ทั้งสองหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ในขณะนี้ยังไม่ก่อตัวนะครับ แต่คาดว่าจะก่อตัวหลังจากวันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ จะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเอง และรวมกลุ่มกันของกลุ่มฝนกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ในด้านของหย่อมลูกนี้นะครับ เหมือนกับรอบที่แล้วคือ จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ จากการดึงของร่องมรสุมที่จะ ดึงให้มาพาดผ่านจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรงขึ้นนะครับ ให้พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ทางตอนบน ฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวใกล้วันในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา น่าจะออกประกาศแจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน 1 มิถุนายนนะครับ เวียงจันทร์ 5.7 น้ำสม 3.1 เชียงคาน 1.8 เลย 2.4 นากลาง 1.8 อุดรธานี 8.7 พรเจริญ 3.7 นาว่า 2 บ้านท่า 2.6 สกลนคร 1.6 ท่าแขก 3.9 บ้านท่า 2.8 มุกดาหาร 2.4 บ้านดงสวรรค์ 7.9 นครไทย 7.6 สวรรคโลก 2 สุโขทัย 5.1 พิษณุโลก 16.1 กำแพงเพชร 10.3 พิจิตร 15 บ้านคงวิไล 5.2 หนองบัว 6.8 หนองไผ่ 12.6 วิเชียรบุรี 5.2 นครสวรรค์ 6 อุทัยธานี 8.1 สระโบสถ์ 2.8 วงเวียนสระแก้ว 2.4 พระนครศรีอยุธยา 3.4 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 1-2 มิถุนายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 30-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสระบุรี ลพบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 31-33 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ส่วนมากระนอง พังงา และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ